ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ Variety ก่อนนอนกับรายการเรื่องจริง Night Life ครับ กับหลากหลายความพิเศษที่เราเนี่ยนำมามอบให้เพื่อให้คืนวันเสาร์แบบนี้ของคุณจะได้ไม่เหงาแน่นอน และคืนนี้แหละครับ เรื่องจริง Night Life เนี่ยจะพิเศษมากขึ้นกว่าเดิม กับรูปแบบใหม่ที่พร้อมนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมทุกท่าน เรามาเริ่มกันที่สีสันความน่าสนใจของวงการบันเทิงในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไปชมครับ
เข้าสู่เดือนแห่งความรักกันแล้ว เราก็มาอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงกันเลยดีกว่า ว่าใครรักใครเลิกกันบ้าง แต่จะมีเรื่องราวความรักคนบันเทิงคู่ไหนไปติดตามกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่เรื่องราว Talk of the Town หลังเป็นไวรัลประเด็นร้อนกับคลิปที่แหวนแหวนปวริศาจับมืออัมพัชราภาชัยเชื้อ และแซวกันเล่นว่าจับมือเท่ากับเพื่อนทำให้อาจคิดไปได้ว่าอ้ำกำลังรุมแซะสาวปริศนามือที่สามหลังจากที่มีข่าวเลิกกับไฮโซพกซึ่งแหวนแหวนยอมรับว่าตกใจมากที่คลิปดังกล่าวกลายเป็นประเด็นใหญ่โต
ใช่ตกใจแบบเฮ้ยพี่อ้ำแบบข่าวไอ้จับมือออกแล้วคลิปน้องไปหมดเลย ตอนแรกก็ยังขำอยู่นะ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเออพูดถึงใครอะไรเงี้ยก็ยังแบบหัวเราะกิ๊กกักแต่นางก็คิดนิดนึงว่าเฮ้ยแบบที่แรกอะนางตั้งใจจะให้เป็นเรื่องของคนสองคน แล้วพอมันกลายเป็นไอ้ประเด็นจับมือออกมา คนมันเลยเฮ้ยมันต้องจริงแน่เลยแบบเห็นแบบจูงมือกันแบบนี้ แล้วใครเป็นคนใครเป็นผู้หญิงคนนั้น มันก็เลยทำให้มีบุคคลอื่นเข้ามาเดือดร้อนด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่จะเลิกกันด้วยดี ก็กลายเป็นว่ามีคนอื่นเข้ามาอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งพี่อ้ำกับพกเนี่ยไม่ได้มีเรื่องมือที่สามเลย ไม่มีเลยแล้วพกก็ไม่เจ้าชู้ด้วยพกเป็นคนดีค่ะ
จากเรื่องการเลิกรามาถึงเรื่องที่ต้องแสดงความยินดีกันบ้าง หลังพระเอกหนุ่มชอนจินดาโชติได้เจอนางเอกในชีวิตจริงอย่างเพชรพิพัชราดีไซเนอร์สาวจนตกลงปลงใจขอแต่งงานกันไปที่กรุงปารีสล่าสุดเจ้าตัวก็ได้อัปเดตความคืบหน้าเรื่องงานวิวาห์ยังไงก็เป็นปีนี้แน่นอน
จริง ๆ เหลือแค่ final ครับ เราได้เราได้ฤกษ์ที่เหมาะสมมา แต่ว่าสุดท้ายต้องให้คุณเขาเป็นคนเลือก
อา
เพราะว่าช่วงนี้คุณคิวแน่นทั้งปีเลยครับ
ยุ่งเหรอคะ อ๋อ ยุ่งกว่าเราอีก
ยุ่งกว่ายุ่งกว่าใช่ว่ายุ่งกว่า
เออๆ
เพราะว่าธุรกิจแฟชั่นของเขาไปได้ดี แล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนไปแต่ละประเทศนี่เพิ่งตอนนี้ก็อยู่ฝรั่งเศส เดี๋ยวกลับมาก็ไปเปิดที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ถ้าในช่วงต้นปีแรกคงจะไม่ทัน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโปรโมทละคร ต้องโฟกัสเรื่องงานของเราก่อน น่าจะเป็นช่วงกลางๆสู่ปลายอะไรเงี้ยครับ
มากันที่ข่าวสุดท้ายบอกเลยว่าการงานก็รุ่งความรักก็คงเช่นกัน เมื่อเรื่องราวการสิ้นสุดระยะทางเพื่อนมาพักใหญ่ๆสำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและนายณภัทรที่ดูจะมีความหวานขึ้นเรื่อยๆ แต่ยังไงยังไงทั้งคู่ก็ไม่หลุดปากคำว่าแฟนสักที เอาเป็นว่าใกล้วันแห่งความรักแล้วจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆหรือเปล่า ไปฟังคนคลั่งรักกันจ้า
หนูไม่ได้คุยเรื่องสถานะเลยค่ะอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้เป็นคนซีเรียสเรื่องนี้ทั้งคู่ด้วยแหละค่ะ
เออเรียกว่าเป็นความสุขของกันและกันได้ไหมเฟิร์น
เรียกได้ค่ะ
เออ
คือวิธีที่เขาดูแลเราหรือเราคุยกันหลายๆอย่างมันก็มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง part ที่เราคุยกันหวานขึ้นหรือ part ที่เราก็ยังแกล้งกันกวนประสาทกันเหมือนเดิมมันก็ยังคงอยู่อะค่ะบางทีก็เขินนะบางทีก็ชินบ้างไม่ชินบ้างเราจะคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเรียกกันว่าอะไรอะ
ใบคะ
อย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวข่าวคราวศิลปินนักแสดงที่คุณชื่นชอบหรือจะเป็นประเด็นกระแสที่กำลังได้รับความสนใจในแวดวงบันเทิงเนี่ยเราจะนำมาเสนอคุณผู้ชมทุกสัปดาห์แบบนี้เลยครับและเรื่องจริง Night Life รูปแบบใหม่เนี่ยยังไม่หมดนะดูกันยาวๆไปถึงท้ายรายการครับเพราะคืนนี้เราส่งน้องบอมไปตามติดพูดคุยกับแขกรับเชิญกันถึงที่
เออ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 ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยเด็กเล็กเด็กน้อยเขาก็ชอบฟังกันทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยทรงอย่างแบ
โอ้โห
ด
สวัสดีครับนายก
แซดอย่างบอย
แล้วก็มาถึงแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้กันดีกว่าครับแฟนๆช่องเจ็ดน่าจะคุ้นหน้าเธอดีอยู่แล้วโดยเฉพาะในช่วงเที่ยงเที่ยงกับการรายงานข่าวบันเทิงแบบน่ารักสดใสซึ่งจะบอกว่าเธอคนนี้เป็นน้องสาวอีกคนของผมนะทำงานด้วยกันมานานแล้วด้วยแล้วก็เป็นคนที่มากความสามารถมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิธีกรดีเจนักร้องนักแสดงหรือขนาดทั้งนักธุรกิจเธอทำได้หมดพบกับเธอเลยดีกว่านะครับน้องดาวดาวโอเกะหรือดีเจดาวณัฐภัสสร สิมะเสถียรครับ ที่บอกว่าคนดูช่องเจ็ดของเราเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับน้องสาวผมตอนช่วงเที่ยงๆเพราะดาวอยู่รายการเที่ยงบันเทิงสดถูกต้องไหม
ใช่ใช่แล้วค่ะ
กี่ปีละ
โอ้โหเลิกนับไปแล้วอะประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่ดาวเรียนยังไม่เรียนจบเลยอะ
จริงเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนั้นสิบกว่าปีนี่คือหลังออกเทปแล้วใช่ไหม
หลังเยอะค่ะ น่าจะช่วงปีโอ้โหนึกไม่ออกเลยอะดาวดาวยังไม่จบปีสี่เลยค่ะจนถึงตอนนี้ดาวก็ดาวรหัสห้าศูนย์นะพี่พีเคปีนี้ปี
อืม แล้วตอนนี้เขารหัสเท่าไหร่กันนะ
ปีนี้เขารหัสหกห้าอะไรกันอย่างนี้แล้วอะมันก็สิบห้าปีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่ะเพราะนั้นแฟนๆช่องเจ็ดน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับน้องสาวผมดีอยู่แล้วนะครับพี่เห็นล่าสุดนะดาวสัมภาษณ์กับศิลปินต่างชาติอย่าง เอ็น ซี ที หนึ่ง สอง เจ็ด
ใช่ค่ะก็คือพี่ๆเขาก็ให้โอกาสแหละว่าเฮ้ยลองไปสัมภาษณ์ศิลปินต่างประเทศดูบ้างไหมคือก่อนหน้านี้เขาก็มีโอกาสแบบถามดาวเรื่อยๆแล้วแหละแต่ดาวไม่ค่อยมั่นใจ
อืม ทำไมอ่ะกังวลอะไร
ก็ดาวแค่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ safe zone ของเราดาวยังสัมภาษณ์คนอื่นไม่เก่ง แล้วถ้าเป็นถ้าเป็นคนไทยด้วยกันเราก็เกรงแล้วประมาณนึงใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นศิลปินต่างชาติอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งเกรงมากกว่าเดิม แต่ว่าเหมือนปีหลังๆอะค่ะเราเริ่มปลดล็อกตัวเองแล้วว่าเอ้ยเฮ้ยมันก็เป็นโอกาสที่ดีนี่นาเฮ้ยเราก็ทำได้แหละลองดูทำการบ้านดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ซึ่ง ซึ่งการเป็นดีเจผมก็เคยดีเจคู่กับดาวมาแล้ว พิธีกรเธอก็เก่งด้วย
อืม
พูดได้ทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษกลัวอะไรอ่ะ
กลัวค่ะ เป็นคนเป็น perfectionist เป็นคนรู้สึกว่าถ้าจากร้อยถ้าไม่ได้สักเก้าสิบเลือกไม่ทำดีกว่า
อืม แต่ว่าก็มาทำเจ้า เอ็น ซี ที หนึ่ง สอง เจ็ด ใช่ไหม
อืมอืม
อะไรที่ปลดล็อกความกลัวเรา
อืมน่าจะเป็นประสบการณ์ด้วยค่ะ แล้วก็เหมือนพอปีเนี้ยเป็นปีที่กล้าทำอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นมาก ๆ เลย เริ่มกล้าเอ่อเอาตัวเองเข้าไปสู่ social network เริ่มแบบอยากลองทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย รวมถึงเรื่องเนี้ยก็เฮ้ยไหน ๆ เราทำงานกันมาขนาดนี้แล้วอะแล้วเขาก็หยิบยื่นโอกาสมาให้เราตลอดเลย
อืม
เคยแบบ Charlie Puth อะไรอย่างเงี้ยก็เคยที่เขาจะให้
แต่ไม่ทำ
ไม่ทำ
ตายแล้ว
<laughs> น้องสาวด่าตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยว่าทำไมไม่ทำ
พี่ชายกับเธอก็อยากจะด่าด้วยเหมือนกันเลยนะเอ้า
เออ
อย่างนี้ตอนที่มาเป็นดาวเกตเป็นนักร้องตอนเด็กเนี่ย ตอนนั้นก็ไม่กล้าเหมือนกันเหรอ
ตอนนั้นกล้ามากมาด้วยความมั่นใจแบบเต็มเปี่ยมเลยค่ะ
อ้าว
ชีวิตดาวมันค่อนข้าง twist นิดนึงอะพี่พีมันเหมือนแบบณตอนนั้นน่ะ เราเชื่อมั่นมาโดยตลอดคุณพ่อเลี้ยงมาด้วยความรู้สึกว่า ถ้าเราอยากทำอะไร
อืม
เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด แล้วก็ถ้าจะทำให้ดีที่สุด มันต้องพยายามแล้วมันต้องฝึกฝน คุณพ่อก็จะบอกเสมอเลยว่า เอ้ย ความพยายามของมนุษย์เนี่ยมันเจ๋งมากเลยนะ มันสามารถเอาเศษเหล็กแบบกี่พันตันขึ้นไปบินบนฟ้าได้ก็เพื่อเพราะว่าความพยายาม ดาวยังจำประโยคเนี้ยจนถึงทุกวันนี้ได้อยู่เลย
โอ้โหพ่อลึกมากเนี่ย
ดาวก็เลยแบบ เออว่ะ ก็เลยตั้งใจเรียน ถ้าอยากเรียนเก่งต้องตั้งใจเรียนแล้วมันก็การเรียนมันคือมันขึ้นอยู่กับตัวเราคนเดียวไงคะ
อืม
ถ้าเราอยากสอบได้คะแนนเยอะๆเราแค่ต้องอ่านหนังสือ ดาวอ่านหนังสือจนจำได้ว่าเหมือนหลับตา แล้วจำได้ว่าข้อความเนี้ยมันอยู่บรรทัดไหนอะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ photographic memory
ใช่
อืม
แล้วคุณพ่อก็เป็นคนติวหนังสือมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็พอเราเข้ามาสู่วงการบันเทิง เราก็มาด้วย mindset แบบนั้นเช่นกัน
แล้วตอนมาเป็นศิลปินก็ mindset แบบนั้น
mindset แบบนั้นเช่นกัน
งั้นตอนเป็นดาวโอเกะตอนนั้นมั่นใจ
ก็เป็น mindset แบบนั้นเช่นกัน
perfectionist เหมือนกัน
ถูกต้องก็คือมั่นใจว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จเพราะเราพยายาม
แล้วมันออกมาแบบนั้นไหม
ไม่
อ่า
นี่แหละค่ะมันคือจุดเปลี่ยนจุด twist ทุกอย่างที่เราด้อยค่าตัวเราเองลงไปเยอะมากๆ
อืม
คือก็ก็จะมีหลาย ๆ คนบอกว่าเฮ้ยมันก็มันก็มีคนรู้จักนะ มันก็ดังนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับดาวดาวค่อนข้างเหมือนแบบ
อืม
perfectionist ดาวค่อนข้างหวังมันเอาไว้สูงมากหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วช่วงระยะเวลาการเดินทางหลังจากที่ออกอัลบั้มไปอ่ะเส้นทางมันขรุขระมากๆ แล้วก็หมดสัญญาไปโดยที่ผู้ใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า
เราหมดสัญญาแล้ว
เด็กมันหมดสัญญาแล้ว จนเราต้องแบบกอดคอร้องไห้กับคุณพ่ออะบอกว่าเราอะอยากทำสิ่งนี้ต่อนะ เรารู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราชอบมากๆ
อืม
แต่ว่าเป็นเพราะว่าเราไม่สวยหรอ เป็นเพราะเราแบบร้องเพลงไม่เก่งหรอหรือว่าเป็นเพราะเราอะเต้นไม่เก่งหรือว่า
เก่ง เก่ง
ยังไงดีมันหุ่นไม่ดีใช่ไหมคือโทษตัวเองเป็นช่วงเวลาของการโทษตัวเอง
อ๋อ ตอนนั้นกี่ขวบ
ตอนนั้น สิบสี่ สิบห้าเองค่ะมันเด็กมากพี่พีพอมันเด็กมากปุ๊บอะมันไม่รู้จะโทษใครอะ
โอ้โห ก็โทษตัวเอง
มันโทษตัวเองก่อน เป็นคนโทษตัวเองก่อนมาเสมอเลยค่ะ fix ที่ตัวเองก่อน
แสดงว่าแสดงว่าตอนก่อนเป็นศิลปินเนี่ยเรามั่นใจสูงมาก
มั่นใจ
อย่างนี้สมมุติถามเฉยๆนะถามเฉยๆถ้าย้อนเวลากลับไปได้
<laughs> อืม
จะเลือกไม่เป็นศิลปินไหม
ไม่ค่ะ ก็จะเลือกเป็น
หรอ
มันเป็น journey หนึ่งที่สนุกมาก
อืม
และก็ทำให้เราโตขึ้นเยอะมากพี่พี มันทำให้เรารู้ว่าโอเคในวงการบันเทิงเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองคนเดียวนะ
อืม
มันมีหลายองค์ประกอบมาก แล้วก็มันก็คงไม่ทำให้เรา ถ้าเราไม่ได้ทำไม่ได้ผ่านช่วงเวลานั้นมาเราก็คงไม่เข้มแข็งเหมือนทุกวันนี้
อืมจริงจริง
ที่แบบ เราเจอความผิดหวังเยอะมากพี่พีเค เราเจอการแบบปาดกันไปปาดกันมาวงการบันเทิงมันมันก็มันก็มีมี depth ของมันอะ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เราผ่านจุดนั้นมาแล้ว เรารู้แล้วว่าความผิดหวังเป็นยังไง เรารู้แล้วว่าต่อไปเราจะ move on ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
ทุกวันนี้ก็เลยโอเคขึ้นเยอะมากค่ะ
จุดไหนที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเราทำให้เราหันมาคว้าความมั่นใจใส่ตัวเองมากยิ่งขึ้น
อ
เพราะที่รู้จักดาวมาเราก็เป็นดีเจด้วยกันใช่ไหมแล้วแล้วดาวก็ก็เป็นพิธีกรด้วย
ืม ค่ะ อืม
อ่ามีธุรกิจของตัวเองด้วยเล่นละครเวทีด้วยจุดไหนในในสี่ห้าอันเนี้ยที่มันเปลี่ยนชีวิตเรา
อืม ใช่ เดาว่าน่าจะเป็นจุดที่ที่ช่องเจ็ดด้วยส่วนหนึ่งค่ะ คือพอณณยุคนั้นเราย้อนกลับไปพี่พีเคน่าจะเข้าใจว่าการเป็นศิลปินการเป็นนักร้องคือจุดแทบจะสูงสุดวงจนในวงการบันเทิงไทย
อืม
ณตอนนั้น
อืม
แล้วพอเราเหมือนแบบมันไปต่อไม่ได้ดาวต่อสัญญาด้วยนะคะ
ต่อที่ไหน
ที่แกรมมี่ดาวมีสัญญาอยู่ในแกรมมี่สิบปีพี่พีแต่ห้าปีหลังก็คือไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน
อ๋อ เงียบ
ใช่ แต่ณตอนนั้นเราก็แบบเออไม่เป็นไรเราก็ push ตัวเองไปทางด้านแบบเราก็ต้องเรียนให้เก่งเพราะการเรียนไม่เคยทรยศเราเลย
อืม จริง
<laughs> การเรียนมันไม่เคยทรยศเราอะค่ะ เราก็เรียนไปเรื่อยๆ แล้วก็พอเรากำลังจะเรียนจบพี่พีเราเรียนอักษรเอกญี่ปุ่นที่จุฬา
เห็นไหมบอกแล้วพูดญี่ปุ่นเป็นไฟ
แล้วดาวอะก็พยายามเอาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาให้คุณพ่อให้ได้
อืม
เอามาให้คุณแม่ให้ได้ เพราะว่าเขาอยากได้
ครับ
แล้วดาวไม่ได้ชอบมันขนาดนั้นค่ะ ดาวรู้ว่าดาวชอบวงการบันเทิง
อ๋อคือที่ตั้งใจเรียนคือเรียนให้พ่อกับแม่
ใช่ เรียนให้คุณพ่อคุณแม่
แต่แต่ใจน่ะมาจอดอยู่แกรมมี่แล้ว
ใช่ ใจยังไงก็ตามยังอยากอยู่วงการมาตลอด พอเรียนจบปุ๊บ
อืม
มันเป็นเหมือนทางแยกอะพี่พีเค ระหว่างโลกแห่งความฝันกับโลกแห่งความจริง โลกแห่งความฝันคือวงการบันเทิง
อืม
โลกแห่งความจริงคือการไปทำงานประจำเอกญี่ปุ่นที่เราเรียนมา
อืม
เรียนจบมาแบบเงินเดือนนะ ต่ำๆเลย สามหมื่นห้าพัน ซึ่งสำหรับเด็กจบใหม่ยุคนั้นคือเยอะมาก
เดี๋ยวนะสำหรับเด็กยุคใหม่ยุคเด็กจบใหม่ยุคนี้ก็เยอะมาก
ใช่เยอะมากคือ สามหมื่นห้าพัน เป็นล่ามไปอยู่ตามโรงงานอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันแบบได้เงินเยอะมากแล้วมันไม่ได้ใช้ตังค์
อืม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 
คือถ้าเก็บตังค์ดีๆก็มีเงินใช้อ่ะ แต่เราแบบไม่ไหวจริงๆ
ไม่อยากทำ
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 ไปลองเลยด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ
ไปอยู่ประมาณ สองสาม เดือนไม่ไหว
ที่ไหน
อุ้ยยังไม่พูด
ไม่ถึงไปอยู่ไปอยู่เมืองนอกเลยเหรอ
<laughs> ไม่ค่ะ อยู่ที่ไทยเนี่ยแหละ
อ๋ออยู่เมืองไทยแต่บริษัทญี่ปุ่น
ใช่ใช่
อ๋อไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ใจอยากอยู่อโศก
ถูกต้อง ก็เลยพอประกวดจากช่องเจ็ดเสร็จปุ๊บ
<laughs> อืม
มันก็มีความที่เขาเป็นข่าวบันเทิงค่ะ เขาก็ไม่ได้โคกันกับเรื่องละคร เราก็จะอยู่แค่ตรงนั้นเราก็เลยขอพี่ๆช่องเจ็ดว่าเนี่ยแกรมมี่เขามีเปิดยุค
อืม
Green Channel เราก็เลยไปแล้วเราก็ได้ประกวดแล้วก็ได้ที่หนึ่ง
อืม ออกไปประกวดด้วย
ใช่มันคือของ Green Channel ของบ้านเรานี่แหละของบ้านเอไทม์
เรซูเม่ส่งเองด้วย
ทำเองทุกอย่าง ส่งเองตัดสินใจว่าไม่เป็นไรใครจะมาบอกว่าเราเป็นนักร้องแบบตกอับ ไม่เป็นไรเราทำเพราะว่าเราอยากจะกลับมาอยู่บนเส้นทางนี้
อืม
แล้วหลังจากนั้นมาก็เลยรันมาจนถึงทุกวันนี้ก็พี่ชอตก็ให้โอกาสให้เล่นละคร แล้วก็จนถึงวันนี้ก็ยังสู้ต่อมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
มันก็ยังเป็นความสนุกและยังเป็นความสุขของเราอยู่
อ่าเดี๋ยวต้องเล่าคุณผู้ชมฟังนิดนึงนะครับว่าผมมั่นใจในดีกรีความสามารถน้องผมขนาดไหนมีครั้งหนึ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นกับคุณภรรยาแล้วคุณแม่
<laughs> อ่า
ขึ้นแท็กซี่แล้วคนแท็กซี่เป็นเป็นลุงแก่แล้วพูดญี่ปุ่นพูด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 ญี่ปุ่นเยอะมากเลย
อ่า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 
แล้วเขาขับเท่าไหร่ก็ไม่ถึงจุดหมายสักทีผมไม่รู้ทำยังไงแล้ว
<laughs>
แม่กับเมียก็เริ่มเครียด
เออหนูจำไม่ได้แล้วเรื่องเนี้ย
อ้าวพี่หยิบโทรศัพท์จากโตเกียวเลยนะ
เออ
คนแรกที่คิดถึงคือดาวโทรหาดาว
เออ
ดาวลุงเขาว่ายังไงวะจำไม่ได้เลยสิ
เออ เราไม่ได้อ่ะเราไม่แน่ใจว่าเราทำอะไรอยู่
เออและดาวแล้วดาวก็ฟังแป๊บนึงก็บอกว่าอ๋อวันเนี้ยวันหยุดตลาดปลาเขาไม่เปิดพี่
อ่า
เรื่องเนี้ยก็เลยบอกผมเลยว่าน้องผมมันเก่งจริงๆ ภูมิใจกับเขามากเลยอ่ะแต่อีกหนึ่งจุดเปลี่ยนขอเรียกเป็นบุคคลดีกว่าพูดถึงได้ใช่ไหมคนสำคัญอ่ะ
<laughs> อืม พูดได้ค่ะพูดได้
อีกหนึ่งคนที่กำลังใจทำทำให้ดาวกล้าทำอะไรมากขึ้นนั่นคือคุณแฟนคุณแกงส้ม
แม่บอกให้ดาวนั่งสมาธิทุกวันมาสามสิบปีดาวไม่เคยทำผู้ชายบอกเท่านั้นละค่ะ
ทำไหม
ทำค่ะ
มีแอบซื้อป่ะครับน้าโย่ง
ไม่แอบต้องบอกเขา เราไม่มีตังค์ซ่อนนะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่ไม่มี
เรื่องจริง Night Life